<laughs> มาค่ะ รีวิวกันแบบสดๆ ซิงๆ เลยค่ะ วันนี้นี้เพิ่งกลับมาจากสตาร์บัค สาขาใกล้บ้านนะคะ วันนี้จะบอกอะไรให้วันนี้สตาร์บัคเขามีแก้วค่ะ ครบรอบครบรอบ 50 ปีเนาะครบรอบ 50 ปีสตาร์บัค ตื่นเต้นตื่นเต้นเพิ่งกลับมาเพิ่งกลับมา คือวันนี้นะคะวันที่ 25 ตุลาค่ะ ใครเป็นสาวกสตาร์บัคห้ามพลาดเด็ดขาดเลยจะบอกให้ เพราะว่าวันนี้นะคะสตาร์บัค โอ้ตื่นเต้นเนี่ยจะให้ดูวันนี้นะคะใครที่ซื้อเครื่องดื่มสตาร์บัคนะคะ ก็จะได้แก้วฉลองครบรอบ 50 ปีสตาร์บัคค่ะ สมมุติว่าเพื่อนๆนะคะ ปกติแล้วเนี่ยก็คือเครื่องดื่มนะคะ ก็คือปกติแล้วเราซื้อเครื่องดื่มมาใช่ไหมคะ ถ้าซื้อร้อนก็จะได้แก้วร้อนเนาะแก้วร้อนอย่างนี้อย่างเงี้ย แต่วันนี้ค่ะสตาร์บัคเขาฉลองครบรอบมั้ง 50 ปีนะคะ เขาก็เลยแจกแก้วนะคะ ครบรอบ 50 ปี ก็คือเหมือนกับว่าปกติแล้วเราซื้อแก้วเราซื้อกาแฟสตาร์บัคใช่ไหมคะ เราก็สั่งร้อนสั่งเย็นเราก็จะได้แก้วตามไซส์ตามขนาดอะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้ค่ะนี่เลย ปกติแก้ว refill น่ะเราซื้อกันมูลค่า 150 บาท ซื้อ 150 บาทนะถึงจะได้นะ แต่วันนี้นะคะสตาร์บัคเขาฉลองนะครบรอบ 50 ปีของเขาค่ะ นี่เป็นอันนี้เป็นแก้วร้อนค่ะนะคะ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเราซื้อ refill ที่ร้านใครที่เป็นสาวกสตาร์บัคจะรู้ว่าซื้อ refill ที่ร้านเนี่ย เนี่ยมูลค่า 150 บาทใช่ไหมคะ แต่วันนี้สำหรับ ใครที่ไปซื้อนะคะ หรือว่าอาจจะเป็น Delivery หรือว่าจะเป็นแบบ Drive Thru ขับรถไปซื้ออะไรอย่างเงี้ย คือเมื่อเช้าเนี่ยแม่ก้อยก็เต็มที่เลยกดแอปสั่งแอปใหญ่เลยแอปล่ม บอกเลยว่าแอปล่มเมื่อเช้าก็เลยตัดสินใจเลยว่าเอาฉันอาบน้ำแต่งตัวขับรถไปเลยจ้าเพื่อแก้วสตาร์บัคฉลองครบรอบ 50 ปีนะคะ วันนี้แม่ก้อยก็เลยสั่งไป 4 แก้ว ใช่ไหมแล้วก็อันนี้ก็คือสั่งไป 4 แก้วสั่งร้อน 2 เย็น 2 ก็จะได้แก้วร้อนกับแก้วเย็นก็จะต่างกันนะคะ อันนี้จะเป็นแก้วเย็นเนาะ 16 ออนค่ะ แต่พอดีว่าวันนี้แม่ก้อยสั่งเป็นแก้วใหญ่ 20 ออนเขาก็เลยใส่ ไม่ได้ใส่แก้วมาให้นะคะสำหรับใครที่ซื้อสั่งแก้วใหญ่นะคะ ก็เขาก็คือทางร้านเนี่ยเขาก็จะใส่แก้วใหญ่ปกติเลยธรรมดาให้ แต่ส่วนแก้วแถมหรือว่าแก้วในแคมเปญวันนี้เขาก็จะแยกมาให้เหมือนแม่ก้อย วันนี้แม่ก้อยก็เลยสั่งไป 4 รายการค่ะร้อน 2 เย็น 2 นะคะนี่แก้วเย็นจะเป็นแก้ว 16 ออนนะคะ เราก็เลยจะได้มาประมาณนี้ ขอวางไว้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมคะ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วแบบว่ายังไม่หมดเวลาเขาหมดเที่ยงมั้งหรือว่าจนกว่าแก้วจะหมดนะคะ รีบไปตำกันนะจ๊ะเด็กๆ ใครที่เป็นสาวกสตาร์บัคทั้งหลายแหล่เลย มันดี วางก่อนวางก่อน ขอวางก่อนวางก่อน เออมันดีไม่ได้อีกเสียเวลาไหมเนี่ย <laughs> ไม่เห็นอยู่แล้วเนาะโอเคนี่ตอนนี้มาก็คือจะมาบอกแคมเปญเพื่อนๆนะคะก็คือ วันนี้เท่านั้นนะคะเฉพาะวันที่ 25 ตุลาเนาะตั้งแต่เช้ายันเปิดร้านจนถึงเที่ยงหรือว่าจนกว่าแก้วจะหมดนะคะก็คือเมนูหลายๆเมนูใครที่เป็นสาวกสตาร์บัคอยู่แล้วเนาะเหมือนแม่ก้อยก็ไปตำกันได้จ้าแต่วันนี้แม่ก้อยคือสั่งเมนูร้อนมาให้นะน้ำแล้วก็เอาไปส่งที่ออฟฟิศแล้วเรียบร้อยค่ะแล้วก็ สั่งนี่ สั่งแก้วร้อนแก้วร้อนปกติเนี่ยของเขาก็จะเป็นอย่างนี้เนาะอันนี้เป็นแก้วร้อนไซส์ใหญ่ค่ะตอนนี้มันเป็นสั่งไป2รายการมีคาปูชิโน่แล้วก็ตัวนี้เป็นอัลมอนด์ลาเต้น้ำผึ้งอะไรสักอย่างนะขออภัยถ้าพูดชื่อเมนูผิดนะคะก็ เมนูร้อนของเขาก็อร่อย นี่อันนี้เป็นแบบ นมเขาเรียกว่าอะไรนะ ขออภัยนะคะถ้าพูดชื่อผิดประมาณว่ามันเป็นเมนูใหม่ของทางร้านนะก็เลยลองชิมดูปกติอ่ะจะกินมอคค่าหรือลาเต้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคาปูชิโน่แต่อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเมนู นมแอลมอนด์น้ำผึ้งกาแฟอะไรประมาณนี้แหละอะไรเทือกๆนี้แหละประมาณนี้แต่วันนี้นะคะสั่งจริงๆแล้วอ่ะถ้าไปสั่งที่ร้านนะเมนูที่พี่มินนี่และเพื่อนๆพี่มินนี่และน้องมิวี่ชอบอ่ะจะเป็นชาเขียวปั่นค่ะหรือว่าช็อกโกแลตปั่นแต่ด้วยความที่วันนี้ ลูกยังไม่ตื่น พอลูกยังไม่ตื่นแล้วก็เลย <laughs> สั่งแยกน้ำแยกไอ้นี่มาค่ะสั่งแยกไอซ์มานะคะจริงๆแล้วถ้าเป็นเมนูกลับบ้านเนี่ย ทางร้านเขาจะแจ้งเลยค่ะว่าไม่ใส่วิปครีมแต่เราก็เลยบอกว่าอุ้ยน้องชอบวิปครีมไม่ซีเรียสคือใส่มาเถอะค่ะถึงมันจะไม่สวยมันจะไม่อะไรก็คือขอให้น้องเขาใส่มาเขาก็ใส่มาให้ค่ะน่ารักมากสาขาเชอรี่มอลค่ะน่ารักจริงๆนี่เลยไปต่อคิวมาด้วยนะคะนี่อีกเมนูหนึ่งก็เป็นเมนูที่พี่มินนี่เขาโปรดปรานก็คือจะเป็น ชาเขียว นมเนาะนี่ ชาเขียวนมชาเขียวนม ยังไงดี นี่นะคะอันนี้คือขับรถไปต่อคิวมาตั้งแต่เช้าแล้วแหละก็เลยอาจจะแบบว่า สภาพก็ตามนี้เนาะ <laughs> นี่เลยค่ะแยกน้ำแข็งมาให้นี่ส่วนคุณแม่ก็กินร้อนจ้ะปกติเขาจะแยกแต่ถ้าเป็นเมนูปั่นเขาแนะนำว่าคือ เมนูปั่นมันไม่แยกน้ำแข็งอยู่แล้วเนาะก็ตามสูตรเขานั่นแหละแต่พูดด้วยความที่วันนี้ไปซื้อช้าแล้วลูกยังไม่ตื่นคนที่เขากินน่ะมันยังไม่ตื่นถ้าเกิดเราเอาปั่นมามันก็จะละลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยสั่งเป็นเมนูเย็นมาให้เขาแล้วก็บอกให้เขาแยกน้ำแข็งมาให้ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวแช่ตู้เย็นไว้กว่านางงามจะตื่นอะไรประมาณนี้ค่ะนั่นแหละเธอตอนนี้จะบอกแคมเปญเฉยๆว่าวันนี้ใครเป็นสาวกสตาร์บัคเหมือนแม่ก้อยนะคะก็คือฉลองครบรอบแก้วสตาร์บัค50ได้ฉลอง50ปีเขาเลยแจกแก้วสตาร์บัคเนาะ ปกติแล้วเนี่ยแก้ว refill พวกนี้เขาจะ อันนี้เป็นแก้ว reuse refill อะไรของเขาอะค่ะ ก็คือ ซื้อเปล่าๆเพียวๆเลยก็ 150 บาทแล้ว แต่วันนี้เราซื้อเครื่องดื่มชนิดใดก็ได้นะคะ เป็นเครื่องดื่มชงในร้านยกเว้นพวกน้ำผลไม้ที่เป็นขวดหรือว่าน้ำผลไม้อะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ให้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเมนูกาแฟเมนูอะไรเนี่ยเขาให้ทุกเมนูจ้า รีบไปตำกันนะจ๊ะ รู้สึกว่าวันนี้เฉพาะวันที่ 25 นี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็ นี่สวยนะ เฉพาะวันนี้ 25 นี้เท่านั้น ตั้งแต่เช้าหรือจนกว่าของจะหมดนะจ๊ะ